เมื่อวันก่อนนี้ผมโยนคำถาม เอ่อเข้าไปในกลุ่มนะฮะ พอดี มันเกี่ยวข้องกับ เรื่องที่เราแปล คือเกี่ยวข้องกับบาลีที่ อยากให้ ท่านได้สังเกต ตัวนี้เป็นข้อสอบบาลีสนามหลวงประโยคสามครับปี ล่าสุดเนี่ยครับ หกสี่ เป็นช่วงของข้อสอบอาขยาต เนี่ยอาขยาตเนี่ยเขาก็จะออกข้อสอบแบบนี้แต่ไอตัวประโยคหนึ่งสองไม่มีออกแบบนี้นะประโยคหนึ่งสองนี่ก็คือจะออกแบบ ตามแบบตามในหนังสือตรงๆส่วน ประโยคสามนี่ออกความเข้าใจความจำแล้วก็ความเข้าใจซึ่งตรงนี้ก็เป็นความเข้าใจ ในข้อสี่เนี่ยเขาบอกว่าอาอาคม และอีอาคมในอาขยาต ลงในวิภัตติไหนได้บ้าง ก็ถามเอาดื้อๆแบบนี้ครับ เราก็นึกเอาครับคือในการตอบข้อสอบเนี่ย ก็พยายามตอบนะอย่าเว้นว่างไว้ ตอบไม่ได้ก็ต้องตอบ คิดไม่ออกก็ต้องตอบยังไงก็ต้องตอบเผื่อฟลุกไป ตอบตรงก็ได้คะแนน คือไม่ต้องไปกังวล นะอาอาคม ลงในหมวดไหนได้บ้างครับอาอาคม ในหมวดที่บอกว่าถ้ามีอะ
ปิยัตนี ปิยัตหิยัต
อ่าถ้ามีอะอยู่หน้าแปลว่าได้แล้ว
หิยัตนี
ก็จะมีอยู่สามหมวดครับอาอาคมก็คือหิยัต อัจชัดและก็กาลาติปติห้าหกแปดครับ ห้าหกแปด และอีอาคมลงในหมวดไหนได้บ้าง อีอาคมก็หกเจ็ดแปด หกเจ็ดแปดนะครับหกเจ็ดแปดอันนี้ ห้าหกแปดก็หกเจ็ดแปด ก็คือการลงอาคม แล้วอาอาคมกับอีอาคมเนี่ยมันลงต่างกันยังไงครับ อันนี้ใช้ในการแปลนะครับ
อีอา ได้ จะมีคำว่าได้เพิ่มขึ้นมา
อาอาอาคมเนี่ยจะลงหน้าธาตุ ส่วนอีอาคม จะลงหลังธาตุ อีอาคมลงแล้วไม่มีคำแปลครับ สวยงามเฉยๆครับ ให้เกิดความสวยงามเฉยๆส่วนอาอาคมลงแล้วมีคำแปล แปลว่าได้ครับ อันนี้ก็คือเรื่องของอาอาคมนะฮะมีแค่นี้ครับ แต่เวลานำไปใช้เราก็อาจจะงงนิดหนึ่งแต่เราจับหัวใจมันไว้ก่อน ก็พอมีบ้างมาเกี่ยวข้องกับเรา ส่วน ถัดมาครับจงแก้คำที่เห็นว่าผิด คำที่เห็นว่าผิดหมายความว่ากอไก่ขอไข่คอควายนี่ มันมี คำที่ผิดอยู่ นะมันมีคำที่ผิดอยู่ เขาบอกว่าให้แก้คำที่เห็นว่าผิด ให้ถูกต้องตามหลักไวยากรณ์ อ่าให้ถูกต้องตามหลักไวยากรณ์ด้วยนะครับ ให้แก้จะแก้ได้หรือไม่ได้ก็เดี๋ยวค่อยดูอีกทีหนึ่ง แต่ก็เฉลยท่านไปแล้วนะ ครับหนึ่งฮะ แชร์หน้าจอนี้ดีกว่า อืม อ่ะนะครับ แต่ก็ผมก็เฉลยไปแล้วนะฮะ จงแก้คำที่เห็นว่าผิด นี่ แล้ว ข้อกอไก่ ขยับยาก ข้อกอไก่ เอกัสสมิง ปิวเยปุตโต วาทีตรังวาอุปัชฌยุง ท่านคิดว่า ตัวไหนครับที่มันมันผิด กอไก่นะท่านคิดว่าตัวไหนผิดครับ อ่าคิดว่าอันไหนผิดครับเอกัสมิงปิ วะเย ปุตโตวา ปุ ปัจชยุง อ้าวคีย์บอร์ดใช้ไม่ได้อีกแล้ว ท่านคิดว่าคำไหนผิดครับเอกัสมิงวเยปุตโตวา ถ้าท่านฉงนใจสักนิดหนึ่งนะฮะก็คือดูประธานกับกิริยาคุมภาค ถ้าเห็นปุตโตปุ๊บประธานกับกิริยาคุมภาค เฉลียวใจนะเฉลียวใจนิดหนึ่ง ท่านก็จะเห็นว่าเออ มันไม่ตรงกันคือประธานเป็น ประธานเป็นเอกวจนะ
เอกะ
เอกะ
แล้ว ตัว กิริยาคุมภาคเป็นอะไรวจนะครับ
เป็นพหุวจ
พ หุวจนะ
นะ
เราจะตอบว่าเป็นเอกะหรือเป็นพหุวจนะได้เนี่ยมีกรณีเดียวเท่านั้นนะฮะคืออะไร คือจะต้องจำวิภัตติหมวดสัตตมีได้ อายะอายุงอายาสิอายาถะอายามิอายามะ ซึ่งตรงนี้จะเป็นกรณีศึกษาของท่านที่จะเจอต่อไปในอนาคตเลยนะครับในการแปลหนังสือเนี่ย เพราะอะไรเพราะว่า นะเพราะว่าลักษณะเช่นนี้ คำตอบคือเป็นอุปัชฌยุงครับคืออุปัชฌยะคำตอบที่ถูกต้อง ไม่ใช่อุปัชฌยุง ปุตโตวาทีตรังวาอุปัชฌยะ เหตุผลเพราะอะไรจึงเป็นอุปัชฌยะครับ หลักการของบาลีเขามีว่า ถ้าประธาน รวบด้วยวาศัพท์ จะกี่ตัวก็ตาม กิริยาต้อง เป็น
เอกะ
เอกะหรือ ตาม ตามวจนะเดิมของประธาน คำว่าตามวจนะเดิมบางทีนะฮะบางทีประธานตัวนี้มันเป็นพหุวจนะมันก็เป็นพหุวจนะด้วย แต่ถ้าในกรณีตรงนี้ครับ ถ้าประธานเป็นเอกวจนะ แล้วมันรวบด้วยวาศัพท์ไม่ว่ามันจะรวบกี่ตัวก็ตามครับ ยังไงยังไงกิริยาคุมภาคก็เป็นเอกวจนะเหมือนเดิม เราก็เอาภาษาไทยเข้าไปจับครับว่าหรือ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  ลูกชายหรือลูกสาว อุปัชฌายะ พึงอุบัติขึ้นในวัยหนึ่ง ก็คือเกิดขึ้นนั่นแหละบังเกิดขึ้น พึงจุติขึ้นในวัยหนึ่ง ฉะนั้นลูกชายหรือลูกสาวเนี่ยหมายความว่าคนใดคนหนึ่งเท่านั้นไม่ใช่ทั้งหมดนะ คนใดคนหนึ่งเท่านั้นไม่ใช่ทั้งหมด นะครับคนใดคนหนึ่งเท่านั้นไม่ใช่ทั้ง นี่สิ่งที่เราจะต้องจำนะครับในการนำไปใช้ คือถ้าประธานรวบด้วยวาศัพท์ ตรงนี้ครับ รวบด้วยวาศัพท์กิริยากุมภาคจะเป็นเอกวจนะในกรณีที่ประธานเป็นเอกวจนะด้วยนะ เอาไปใช้ เดี๋ยวท่านจะเจอแล้วจะเริ่มเจอบ่อยๆแล้ว ทีนี้ มันมีอีกตัวหนึ่งครับ ซึ่งมันเหมือนกันเป๊ะแบบนี้เลยครับ นะ เหมือนกันเป๊ะแบบนี้ ก็จะไม่จะไม่ยากสักเท่าไหร่นะ เอาตัวเดียวกันนี่แหละครับแต่เปลี่ยนจากวาตรงนี้เป็นจัก ตัวเนี้ยครับมันจะต่างกันระหว่าง จะศัพท์กับวาศัพท์นะครับก็คือถ้า ประธาน เป็นเอกวจนะนะ ถ้าประธาน เป็นเอกวจนะ หลายตัว รวบด้วยจะศัพท์ กิริยา ภูมิภาค ต้องเป็น
พหุ
พระ
พหุวจนะ
วจนะ
พหุวจนะ
เท่านั้น ต่างกันครับ
โอ้
คือให้เป็นกรณีศึกษาของท่านนะฮะ เป็นกรณีศึกษาของท่านว่า ระหว่างจะศัพท์ กับวาศัพท์เนี่ย ประธานที่มันรวบต่างกัน ตรงนี้เขาก็สามารถที่จะเป็นโจทย์มาให้เราได้ว่าปุตโตจะทีตาจะอุปัชฌยุง ความหมายมันต่างกันนะครับ
ตัวเดียว
ความหมายที่รวบด้วยวาก็คือ บุตรชายหรือบุตรสาว
แบบ
คนใดคนหนึ่ง พึงเกิดขึ้น แต่ถ้ารวบด้วยจะศัพท์ในความหมายก็คือบุตรชายและบุตรสาวนั่นหมายความว่าฝาแฝดครับคือทั้งลูกชายลูกสาวเนี่ยเกิดขึ้นในวัยหนึ่ง
ด้วย ด้วย
คือเกิดขึ้นพร้อมกัน วานี่ก็คือแค่คนใดคนหนึ่ง คือแปลว่าหรือ ส่วนจะเนี่ยแปลว่าด้วย แปลเอาความก็คือและนะครับ ความหมายก็คือและ ดังนั้นตรงนี้จะเป็นกรณีศึกษาของท่านครับว่า ถ้าประธานรวบด้วยวาศัพท์ประธานเป็นเอกวจนะรวบด้วยวาศัพท์กิริยาคุมภาคก็ต้องเป็นเอกวจนะ สถานเดียวเท่านั้นครับ แต่ถ้าประธานเป็นเอกวจนะ นะแล้วรวบด้วยจะศัพท์แปลว่าด้วยด้วยด้วยแบบนี้ครับ แล้วรวบด้วยจะศัพท์ กิริยาคุมภาคจะต้องเป็นพหุวจนะเท่านั้นครับ อันนี้ต้องไม่ไม่สนแล้วครับก็คือถ้ามีจะมาปั๊บ นี่ก็คือ เราจะเจอลักษณะนี้ค่อนข้างจะเยอะ แต่เชื่อไหมว่าระดับประโยคหนึ่งสองเราไม่ค่อยสังเกต ผมเลยเอามาให้ท่านดูก่อน พอประโยคปทสามไวยากรณ์ก็จะออกแบบนี้แหละ ถึงแม้ว่าสอบครั้งที่สองที่จะเกิดขึ้นเร็วๆเนี่ยก็จะออกแบบนี้แหละครับถ้าเราจับหลักได้ ไม่ว่าจะออกยังไงมาก็ตามครับแค่จะกับวาแค่นั้น เราก็ตอบได้ครับนะ ต่อไป ข้อขอไข่ ข้อกอไก่นี่มีข้อสงสัยไหมครับ นี่เฉลยเฉลยตัวเดียวแล้วได้ความรู้เพิ่มอีกตัวหนึ่ง ก็ถึงว่าผมถึงบอกว่ามันเกี่ยวข้องกับท่าน ข้อขอไข่สาอนาถาวิจรันตามหาทุกขังปาปุนันติ สา อนาถา อะไรอีกครับ สาอนาถา วิจรันตา มหาทุกขัง ปาปุนันติ ตรงนี้ หลอก นักเรียนเยอะเลยฮะ คือประเด็นแรกเนี่ย เราจะจับประเด็นก่อน อันดับแรกเลยเวลาเราจะแก้ศัพท์ เราจะแก้ศัพท์อาขยาตในระดับประโยคสามแบบนี้ฮะเราดูประธานกับกิริยาก่อน เราดูประธานกับกิริยาก่อนครับ ตรงนี้ประธาน สาเป็นตัวบอกประธานชัดเจนว่าเป็นอะไรวจนะครับ
เอกวจนะ
เป็นเอกวจนะ
อ่าเป็นเอกวจนะชัดเจน เสร็จแล้วเราไม่ต้องไปสนใจข้างในนี่ก่อน เราไปดูกิริยาคุมภาคครับ กิริยาคุมภาคเป็นเอกะหรือพหุ
พหุวจนะ
อ่าพหุวจนะ
พหุวจนะ
นี่คือตัวนี่คือตัวแปรครับ นี่คือตัวแปรของท่านนะ ทีนี้ เราจะยึดตาม ประธานก่อนอาจะแก้ตามประธานนะ เราจะแก้ตามประธานคือประธานเอาไว้เหมือนเดิมครับทีนี้เราก็มาไล่ว่าบังเอิญว่าคือนอกเหนือจากตัวกิริยาคุมภาคแล้วเนี่ย มันมีอีกตัวหนึ่งที่เขามาหลอกเราไอ้ตัวแหกข้อครับ
วิจารันตา
อ่าตัวแหกข้อครับ
วิจารันตี
อ่าเมื่อประธานเป็นเอกวจนะนะฮะเป็นสา อนาถาก็เหมือนเดิมครับอนาถา แล้วมาตัวนี้ครับวิจ รัน ตีมันแหกข้อ ต้องให้ตรงกับสานะฮะต้องให้ตรงกับสา เนี่ยวิจรันตี เป็นวิจรันตาได้ไหม
ไม่ ได้ครับเพราะมันมันต้องแจกตาม
ไม่ได้แน่นอน ทำไมจึงไม่ได้
แจกตามนารี
อ่าเพราะว่าประธานตัวนี้มันเป็นอิทธิลิง
ต้องแจกตามนารี
ดังนั้นอันตะปัจจัยจะต้องลงอีเครื่องหมายอิทธิลิงแล้วแจกตามแบบนารีแหกข้อครับแหกข้อ ถ้าจำแหกข้อได้นี่ท่านก็จะ ก็ไปรอดแล้วครับ อ่าต่อไปมหาทุกขัง ปาปุ นันติ
เป็นปา ปุนาติ
อ่าตัวนี้ กิริยาคุมภาคมันผิดนะครับ นะกิริยาคุมภาคมันผิดเพราะเราจับได้แล้วว่าเราต้องการตาม เราต้องการตามตัวประธาน เราต้องการตามประธานก่อน ฉะนั้นตัวปาปุนาติปาปุนันติก็ต้องเป็นปาปุ
นาติ
นาติ คือเราประกอบไม่ถูกไม่เป็นไรเวลาไปสอบนะไม่เป็นไร แต่ถ้าเรามองออกว่าอันนี้มันคืออันติ มันเป็นพหุวจนะ เราทำยังไงก็ได้ที่ไม่ให้มันเป็นอันติครับสมมติว่าอ่ะเป็นปาปุณติ ท่านไม่ผิดนะครับ คือทำยังไงก็ได้ไม่ให้มันเหลือนอหนูจุด นะถ้าเหลือนอหนูจุดท่านจะเป็นพหุวจนะทันทีจะเป็นปาปุณติปาปุนาติ มันก็ได้แค่สองตัวนี้ครับ เพราะฉะนั้นเมื่อเมื่อเมื่อมันเป็นสองตัวนี้ท่านไม่ผิดนะ เออต้องบอกเลยว่าท่านไม่ผิดนะครับ คือผิดอ่ะมันผิดอยู่ปาปุณติ แต่มันไม่ได้มีโทษอะไรร้ายแรงกรรมการเข้าใจกรรมการอ่ะเขาไม่ได้เข้าใจว่า เราไม่รู้แต่เขาเข้าใจว่าเราตกสระอา จริงๆแล้วเราอาจจะกำหนดว่าถ้าเป็นนอหนูจุดอันติเนี่ยมันเป็นพหุวจนะทำยังไงก็ได้ให้นอหนูมันหายมันก็เป็นเอกะครับ อาจเราอาจจะไม่รู้ก็ได้ครับ อันนี้คือแก้ตามประธาน
ปท สามเขาก็ปทสามเขาก็ให้อาจารย์
ใช่ครับ อันนี้คือมันมันไม่ใช่ง่ายๆนะท่าน
ใจดีจัง
ไม่ใช่ง่ายๆนะครับ ดูเหมือนมันง่ายไม่ใช่ง่ายๆผมเจอผมตอนผมสอบผมก็เจอแบบนี้ก็
ใช่
ตับปิ้นเหมือนกันนะ
<laughs>
ยากครับ ต่อไปครับ ทีนี้ นอกจากแก้ตามประธานแล้ว ยังมีอีกแบบหนึ่งครับแก้ตามกิริยาคุมภาค เออ เมื่อเราต้องการจะแก้ตามกิริยาคุมภาคนั่นหมายความว่าเราจะ เราจะ
ต้อง ประธานเป็นพระ
คงกิริยาคุมภาคเอาไว้ นะคือเอากิริยาคุมภาคเอาไว้ ปาปนันติเอาไว้เหมือนเดิม ทีนี้แก้ตามกิริยาคุมภาค กิริยาคุมภาคตัวนี้เป็นอะไรวจนะฮะ เป็น
ตาครับ ตา
เป็น
เป็นพหุวจนะ
พหุวจนะ
ไม่ว่าวจนะ
พหุวจนะ
เพราะฉะนั้นไอ้ตัวสาตัวนี้ฮะ โอ้อะไรขึ้นมาบังผมเนี่ย เพราะฉะนั้น ไอ้ตัวประธานนะครับตัวประธานตัวเนี้ยที่เป็นสาเนี่ย ก็ต้องไปแก้ให้เป็นพหุวจนะอันนี้ยากกว่าเดิมอีกครับ นะเป็นอะไรครับเป็นตา
เป็นตา
เป็นตา
ถ้าเราท่อง ตะสะในอิทธิลิงไม่ได้เราจะแก้ไม่ได้เลย
ตา
เราจะไม่รู้เลย นะเป็นตาเมื่อแก้ประธานแล้ว ตัวถัดมาครับก็คือตัวการตัวนี้แหละมันเป็นวิจรันตาได้ไหม
จรันตา
ได้
ไม่ได้
วิจรันต
ได้ครับ
ไม่ได้
ได้
ไม่ได้ไม่ได้เป็น
นารีนาริโยนารี
นาริโย
เป็นเป็นวิจรันติโยครับ
อ่า ใช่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 
ติโย
จรัน ติก็ได้
อ่า ต้องเป็น
เป็นวิรันติโย
แหกคอกนะครับวิจรัน
วิจารันติ
นี่ครับ
โยหรือวิรันติวิรันตีก็ได้
โย
ได้นารีนาริโยนารี
เป็นสองรูปครับ
แต่โดยมากเขาถ้าเป็นข้อสอบแบบนี้เขาจะไม่ให้นะวิจรันตีเขาจะไม่ให้
พระวจนะ
เราต้องให้ชัดไปเลย
อ๋อครับ
อืม
เพราะเราเป็นคนประกอบเอง
ติโย ดีกว่า
นี่ครับ เห็นไหมครับข้อเดียวเนี่ย มันให้ความรู้เราค่อนข้างเยอะเลย นะถ้าเราสังเกต เราไปแปลก็เหมือนกันครับสังเกตประธานกิริยาในระหว่างกิริยาคุมภาค สามารถพลิกแพลงได้และนำไปใช้และแล้วสูตรตรงนี้มันก็ใช้ใช้ไปจนถึงประโยคเก้าครับมันไม่ใช่แค่ประโยคสอง ถึงประโยคสามประโยคสี่ถึงประโยคเก้าครับเพราะอะไรเพราะประธานกับกิริยาถ้ามันคลาดกันเมื่อไหร่ถ้าเป็นประโยคเก้าคือตัวเดียวก็ สอบใหม่แค่นั้นเองครับไม่มีอะไรเยอะครับไม่ต้องผิดเยอะ ขาดความรอบคอบ ขาดความรอบคอบ
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับขาดความรอบคอบคุณไม่ได้รอบคอบคุณ นอกจากไม่รอบคอบแล้วเนี่ย คุณอาจจะไม่รู้จริงก็ได้เขาตีเป็นอย่างนั้นเลยนะครับไม่ใช่ตีแต่พอมาถึงประโยคสามปาปุนาติปาปุนาติอย่างนี้เออก็ยังใหม่อยู่ก็ธรรมดาเนี่ยถ้าเป็นประโยคแปดประโยคเก้า มันไม่รู้เรื่องหรือไงเนี่ยแบบเนี้ยครับมันต่างกันนะฮะ <laughs> ต่างกันนะครับกินภูมิกับกินภูมิกับกินความรู้เนี่ยมันต่างกันอ่ะอันนี้ก็คือข้อข้ออ่าขอไข่สาอนาถาวิจรันตามหาทุกขังปาปุนันติ อ้าวต่อไปครับตโยปิสิกขากะทิตาเยวะโหติตโย ปิ สิกขา อะไรกะทิตาเยวะ โหติ ถ้าแก้แบบนี้มันก็สนุกเหมือนกันนะแต่มันไม่ได้อยู่ในบทเรียนของเรานะสิ อ่า ท่านคิดว่า ตรงไหนผิดครับเหมือนเดิมครับสูตรจับจับอันเดิมครับเริ่มต้นจากอะไร
กิริยากับประธาน
กิริยาคุณภาพ
อ่ากิริยาคุณภาคกับประธาน
กิริยากับประธาน
ไม่ตรงกัน
ครับตรงนี้เราก็ต้องมองที่กิริยากับประธานละ
ไม่ตรงกัน
โอ้หมดเวลาแล้วเหรอเนี่ย
ผมพูดเอง
อ่าแล้ว ประธานเนี่ยเราจะรู้ได้ยังไงว่าเป็นเอกะหรือเป็นพหุวจนะ
มีตโยวิเศษณะวางอยู่
ตโย
อ่าคือมันมีตโยตโยเนี่ยแปลว่า
เป็นพหุ
สาม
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 ฉะนั้นฟันธงร้อยเปอร์เซ็นต์ว่าสิกขาเนี่ยนี่คือพหุวจนะร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ ทีนี้เมื่อเป็นพหุวจนะร้อยเปอร์เซ็นต์เราก็ไปดูสิครับกิริยาคุณภาค เป็นอะไรครับ
ต้องเป็น
โหน
เป็น
โหนติโหนติ
โหน
กะ
อ่า
ต้องเป็นโหนติ
ก็เป็นเอกวจนะนะครับเป็นเอกวจนะก็แก้เป็นโหนติ
แก้เป็นโหน
ตรงนี้มีแก้ที่เดียวครับ แบบเดียวทีนี้ก็จะขยายความเพิ่มเติมนะฮะ สิกขา สิกขาเป็นอิทธิลิงเป็นลิงโดยสมมุติครับ ไม่ใช่ปุงลิงนะ ใช่เหรอไม่ใช่สิ
แก้แต่โย
อีกอีกอันหนึ่งครับสิกขาเป็นอิทธิลิงแต่ไอตัวตโยเนี่ยผิดอีกครับ
อืม
เพราะตโยมันเป็นปุงลิง
ปุงลิง
ต้องเป็นติดโส
อ่า
ติดโส
ตัวนี้จะต้องเป็นติดโส
ติดโส
ติดโส
ปิ
ปิ
สิกขากะทิตา เยวะ
เอวะ
โหนติ
โหน
ติอา
มองไม่
แค่สองตัวครับ
นี่คือซีเรียสจริงๆ
ซีเรียสซีเรียส
อ่าแก้สองตัวครับ แก้แบบนี้ นะ คือตโยกับติดโสเนี่ยโอกาสที่เราจะผิด สูงถึง แปดสิบถึงแปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับเพราะอะไรเพราะว่า เราจำหลักไม่ได้ แจกติศัพท์ในสามเลงมันท่องยากมากเลยครับตโยตโยตีหิตินังตินันนังตีหิตินันนังตินันนังตีสุ ติดโสติดโสตีหิติสันนังตีหิติสันนังตีสุ คือดูเหมือนมันจะง่ายแต่เวลานำไปใช้มันใช้ยากแล้วก็เห็นติดโสมาบางทียังแปลไม่ได้เลยครับทั้งๆที่ท่องได้ก็มี ฉะนั้นตรงนี้นะฮะ พอดีว่าเขาเรียงตโยไว้เราก็เลยรู้ว่าสิกขาสาม แต่ตัวสิกขาเนี่ยมันเป็นอิทธิลิง เป็นอิทธิลิงครับ เมื่อมันเป็นอิทธิลิงเนี่ย ถ้าให้มันชัดเจนก็คือสิกขาโยแจตามกัญญานะครับสิกขาตัวนี้แจตามกัญญา แล้วบังเอิญว่า มันมีกิริยาตัวเนี้ยหน้าโหติ คือตะปัจจัย ความโชคดีของเราก็คือตะปัจจัยที่เป็นอิทธิลิงนั้นแจกตามกัญญา ที่ว่าโชคดีเพราะอะไรเพราะกัญญากัญญาโย กัญญา เป็นกะทิตา จะตอบว่าเอกะก็ถูกจะตอบว่าพหุวจนะก็ถูกเขากินเราไม่ได้เราไม่ผิดครับ ถึงเขาเจตนาจะให้เป็นเอกะแต่โดยรูปศัพท์มันก็เป็นพหุวจนะได้ มันไม่ผิด แต่ถ้าเกิดว่าเราอยากจะเพิ่มความชัดเจนให้เขา เราก็เป็นกะทิตาโยเนี่ยเหมือนกัญญาโยกะทิตาโยเยวะเติมโยเข้าไปอันนี้ชัดเจน ชัดเจนมากหรือจะให้ชัดเจนขึ้นไปอีกก็เป็นสิกขาโยครับ แบบนี้ก็ได้ครับเอาใหม่ นะอันนี้คือยังอยู่ในช่วงของการแก้ศัพท์อยู่นะ อ่าตรงนี้ก็เป็นสิกขาโย ถัดมานี้ก็เป็นกะทิตาโยอ่าแบบนี้ก็ได้ครับ ชัดเจนด้วย คือแก้หมดทุกคำเลยมาแบบนี้ โอ้ยิ่งมีเสน่ห์คือความสวยงามของศัพท์มันไม่มีหรอกครับ แต่ แสดงถึงภูมิของผู้เรียนว่า คนนี้เนี่ยมันเข้าถึงหลักภาษาจริงๆมันสุดยอดต้องบอกว่าต้องสุดยอดเข้าใจจริงๆ ป้องกันรอบด้าน คือถ้าเราเขียนไปแบบนี้สวยครับ แต่คนตรวจมองไม่ออกว่า เราจะรู้จริงหรือเปล่าว่าสิกขาเป็นอิทธิลิงเป็นพหุวจนะ กถิตาเป็นอิทธิลิงเป็นพหุวจนะเราจะรู้จริงหรือเปล่าตรงนั้นเขาไม่สามารถเข้าถึงความเข้าใจของเราได้ แต่ถ้าเราตอบสิกขาโยกะทิตาโยอย่างนี้ปุ๊บ เขาจะเห็นเราทันทีว่า นักเรียนคนนี้สุดยอดมีความเข้าใจสูงมาก มันต่างกันเลยฮะมุมมอง นะคือถ้าเราเข้าใจเราก็ใช้การแก้ไขแบบนี้มันก็จะชัดเจนขึ้นคือทำให้มันชัดเจนขึ้น นะ เอาละครับที่ผมอธิบายมามีข้อสงสัยตรงไหนบ้างครับ
สงสัยค่ะอาจารย์ตรง ติดโสเราไม่ใส่นำนามเหรอคะ
ติดโซไม่ใส่นามนาม
นามคือสิกขา
ตัวนี้มันถามอ่ะ
ก็นำน้ำก็สิกขาแล้วไง
อิส
อ๋อเหรออ่าอ่าเข้าใจแล้วค่ะ
โสมกต ยา
นามประธานก็สิกขาเนี่ย
ดีค่ะ <laughs> ขอบคุณค่ะอืม
สาหรือหรือว่าตา
เข้าใจแล้ว
คือเขาให้แก้คำผิดเขาไม่ได้ให้เราเติม เราแก้ว่าศัพท์ไหนที่มันผิด นะเราตามแก้เฉยๆที่ผมให้ดูว่าเออแก้ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เพราะว่าเราต้องการที่จะแก้คำผิดนั่นเองครับ อันนี้ก็โหดร้ายเหมือนกันนะสำหรับประโยค ป.ธ. สามเพราะในขณะที่เราแปลเราไม่ได้สังเกตครับแบบนี้ ทั้งสามสี่สามข้อที่ว่าเนี่ยกอไก่ขอไข่เนี่ยกอควาย เราไม่ค่อยได้สังเกตเราก็สักแต่ว่าแปลให้ได้ก่อน พอแปลได้แล้วมันก็ลืมไอ้พวกสูตรพวกนี้ไป นะเป็นเรื่องปกติครับ เอาก็จบเฉลยเอาไว้ก่อนนะครับ โอ้หมดเวลาพอดี หมดเทคหนึ่งเต็มๆ
<laughs>
ทำไมมันเป็นแบบนี้เนี่ย <laughs>
ดีเลย <laughs>